สบายดี สปป.ลาวเครื่องมาคือแบบว่าทุกคน
ลง
โอ้ย หิวแฮงปุ๊บนะคะ
ฮอด
อาโลก็เลยพามากินข้าวก่อน ตอนนี้เฮาอยู่ที่ร้านข้าวปุ้นแจ่วขิงนะคะทุกคน
กิน
ข้าวริมแม่น้ำโขงนะคะ วิวดีมากหนูเป็นมนุษย์ที่แบบว่าขาดปลาแดกบ่ได้ตั๊วทุกคน
พวก
นี่เลยค่ะ นั่งกินข้าวปุ้นแจ่วขิงริมแม่น้ำโขงนะคะ โอ้ย ฟินตรงที่ว่ามาลาวนะคะ
มัก
เขาเจ้าบ่หวงผักเลยนี่คือน้ำปลาแดกที่แบบว่าอยากเอากลับไทยมากทุกคน
อัน
ถ้วยใบใหญ่กว่าหน้าอีก นี่คือพระเอกของเรานะคะ เป็นข้าวปุ้นที่แบบว่าเขาเจ้าบีบสดๆ เลย
ขั้น
ตอนแรกเฮาก็ใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกลงไป 2 ช้อนจ้า แล้วก็ใส่แจ่วขิงลงไป ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสนะคะ ผงนัวก็ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง
จาก
นั้นก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันนะคะ มีบักพริกให้กินกับเรียบร้อยนะคะ
พร้อม
ผู้ใดบ่ทันเคยกินนะคะ ฟ้าวมากินเด้อ แซ่บแฮง ใส่ผักลงไปหลายๆ แป้งเป็นคนมักกินผักแฮงค่ะทุกคน เสร็จแล้วก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปนะคะ หยิบหนึ่งแล้วก็โคเล่โคเล่เข้ากันเด้อทุกคน โอ้ย พากย์อยู่ก็หิว บัดนี้อยากกินอีกแล้ว ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็แคบหมูลงไปนะ แคบหมูก็คือแซ่บมากทุกคน แซ่บซุอย่างอีหลี กินข้าวปุ้นคำหนึ่งกับบักพริกคำหนึ่งนะคะ โอ้ย ฟินแฮงทุกคน สังเกตบ่ว่าเส้นข้าวปุ้นสิเส้นน้อยแฮง แล้วก็เหนียวนุ่มมาก สิบอกว่าเห็นโตส่ำนี้นะคะ กินหลายกว่าหมู่ แป้งกินไปสองถ้วยเลยค่ะ อยากหอบกลับไปไทยนำได้มากเลยค่ะทุกคน สิเอาไปฝากทุกคนเลย แล้วประเทศลาวนะคะ หนูสิบอกว่าตำบักหุ่งนะคะ แซ่บมาก คือกินร้านใดก็แซ่บค่ะ ตำบักหุ่งนะคะ เขาเจ้าให้ฟรีเด้ทุกคน ตำเองก็ได้ ให้เขาตำก็ได้